ขั้นตอนสุดท้ายแล้วทุกท่าน เอกกี้ซียูสวัสดีครับนะฮะตอนนี้ก็ ผมจะไปปิดฝา กล่องฝั่งโน้นพอเชื่อมต่อเสร็จแล้วอ่ะพี่บูเก็บของให้พ่อด้วยครับ
สวัสดีครับ
นี่เก็บเข้ากล่องอันไหนคือเครื่องมืออันไหนคือ นะพวกอุปกรณ์นี่เครื่องมืออันนี้อุปกรณ์ เก็บเข้าอุปกรณ์ เครื่องมือเก็บเข้าเครื่องมือนี่ แล้วก็สว่านเก็บเข้ากล่อง
สว่านกี่บ่เป็น
เก็บไปเถอะในนั้นแหละ
สว่านเป็นต้องเก็บยังไงใส่ยังไง
เสร็จสิ้น จบ กระบวนความ เขาจะเอาเบเกอร์ขึ้นแล้วนะนี่
อะไรคือเบเกอร์
นี่ไงตู้ไฟนี่ไงเบเกอร์นี่ไง
เบเกอร์บ้านเราเป็นแบบนี้เหรอ
นี่ไงปึ๊บ เมนปึ๊บนี่เมนบ้านนี่เมน ครัวนี่
แล้ว
ปึ๊บ
ไอ้สองตัวนี้คืออะไร
ก็เมนไงตัวนี้เบเกอร์ใหญ่คุมทั้งหมด แล้วเรามาคุมแยกอีกทีหนึ่งเนี่ยเป็นเมนครัวนี่เมนบ้านอีกทีหนึ่ง เราเปิดดูไฟติดยัง นั่นมาแล้วเป็นไง
ไฟห้องน้ำเปิดตรงปลั๊กน้ำเหมือนเดิม
เดี๋ยวพ่อไปเช็คไฟห้องน้ำนะว่าเปิดติดหรือเปล่านะ
อือฮึ
เก็บของให้พ่อด้วยนะครับ
อือฮึ
โอเคนะทุกท่านเดี๋ยวผม นะเปิดไฟเลยมองไม่เห็น ให้พี่บูเก็บของให้นะฮะส่วนผมก็ สายไฟพันดีๆนะลูกเดี๋ยวพ่อจะไปใส่กล่องโฟมที่หลังข้างล่าง พาดูว่า ปกติผมใช้ปลั๊กตัวนี้นะฮะเสียบไปห้องน้ำเนาะ แต่ทีนี้ผมถอดออกแล้ววันนี้นะครับได้เวลา ปลดล็อก ความเป็นไทยให้กับสายไฟ เส้นนี้ว้าซ่านนะพี่น้อง นี่ ปกติผมโยงไปทางห้องน้ำนู่นนะครับ อันนี้ผมมาออกแล้วนะครับ สรุปก่อนนะวันนี้ว่า ทำยังไงฮะ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ผมก็เดินท่อมาจากโอ้ย้อนแสง เดินท่อมาจากทางโน้นนะฮะ ในห้องแล้วก็มาโผล่ตรงนี้ฟับนี่เอากล่องนี้ไว้ต่ออันนี้คือสายไฟใช้ชั่วคราว ประมาณ 2-3 ปีนะฮะชั่วคราวเพราะว่า <laughs> ลูกคำ เพราะว่า
2-3 ปี
ชั่วคราวนั้นคือประเด็นคือผมจะมี นะจะทำเป็นศาลาไว้นั่ง เนี่ย ให้ทีมงานหรือว่าให้ ลูกๆเนี่ยมานั่งดูตรงเนี้ย นะผมจะทำขึ้นมาแล้วไม่กั้นนะ FC แล้วจะเป็นตีระแนงตี ระเบียง ให้มานั่งมอง วิวตรงนี้
มันพัดลมติดเพดาน
มองถนน มีหมดแหละ แล้วก็มีมองป่า
ติดแอร์เลยพ่อ
ติดทุกอย่างแอร์ธรรมชาติพ่อจะไม่กั้นไงตรงนี้ผมก็เลยจะ ต่อสายไฟเชื่อมกันมาเรื่อยๆแต่ว่าอันนี้คือเป็นสายไฟพ่อยืมมาใช้ชั่วคราว ก็น่าจะราว 2-3 ปีนะครับหรือว่าพ่อจะใช้วันไหนค่อยถอดคืนนะครับ นะแล้วก็มาต่อตรงนี้นะฮะซึ่งตรงนี้ผมทำรับไปแล้วนะครับวันที่ผมทำไฟห้องน้ำ นะครับเนี่ยผมทำรับไปแล้วนะก็ต่อเชื่อมเข้ามาตรงนี้เลย นะครับทีนี้ หลังจากที่ต่อเสร็จแล้ว ผมก็จะมาดูว่า มีไฟหรือเปล่า นี่ปิดเปิดติด นะ สรุปแล้วมีไฟนะทุกท่าน สวยงามเสร็จสิ้นภารกิจของบ้านเอกกี้ซียูวันนี้ นะแล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะฮะ กัปตัน ลองเปิดตรงนี้พ่อ ครับผม คุณปุ้ยลองเปิดไฟตรงนี้ให้หน่อยดิลูกไม่ถึง
สวัสดีค่ะ
ฮะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ถึงเหรอ อ่านะ มาดูนี่สว่างแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้ตอนกัปตันมาจากโรงเรียนอ่ะมันไม่มีไฟพ่อเอาไฟลง นี่ เป็นไง ทีนี้ตันก็จะได้มีที่วิ่งเล่นทีนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้เลย
ทำสนามบอลด้วย
ทำสนามบอลเลยเหรอ
ใช่
เพราะว่าตรงนี้พ่อก็จะ นี่ ทยอยถมดินตรงนี้ ผมจะต่อแผนผมนะจะต่อหลังคามาเหมือนกันฟืดให้ยาวตรงนี้แล้วก็กั้นรอบ เอาไว้นั่งเล่นเอาไว้กินข้าวกัน นะครับตรงนี้เนาะ นี่แหละคือแผนของเอกกี้ซียูเนาะ
แต่แผนหนูไม่ใช่แบบนั้น
นะครับ เอาแผนหนูเป็นแบบไหนบอกพ่อหน่อย
หนูจะทำสนามบอลและก็ปูหญ้าที่มาสไลด์ได้
อ๋อเหรอจะทำสนามบอลแล้วปูหญ้าที่สไลด์เลยเหรอ โอ้โหพอจะเอา งบมาจากไหนเนาะ โอเคโอเค โรนัลโดเหรอโอ้ชอบโรนัลโด อ่ะนี่ฮะทุกท่านก็ <laughs> พูดความฝันกับลูกแล้วก็เลย ลืมเลยว่าจะต่อยังไง ก็เสร็จสิ้นนะครับภารกิจวันนี้ของ เอกกี้ ซียู เนาะนะครับก็ ขอบพระคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้นะครับตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับไฟสว่างไฟแจ้งเนาะ ส่วนพี่บูก็เก็บเครื่องไม้เครื่องมือ อยู่บนบ้านนู่นนะครับไปทำให้เสร็จการบ้านนะหัวหน้า เดี๋ยวผมจะเก็บไฟปลั๊กไฟตัวนี้ให้มัน เสร็จสิ้นก่อนเพราะว่าจะได้เอาไปใช้งานเวลาเอาไปทำงานนี่ไม่มีปลั๊กไฟ นี่ เก็บได้แล้วนะครับ ปลั๊กพ่วงตัวนี้ จึ๊บ จะขึ้นไปถอดปลั๊กพ่วงก่อน เอาออกมาจากห้องเลยนะลูกเครื่องมือเดี๋ยว เก็บไว้ข้างนอก ไหนเอ่ยไหนเอ่ยเอาออกได้แล้วปลดระวางได้แล้วอึ๊บนี่ เสร็จสิ้น เรียบร้อยนะฮะ สำหรับ สายไฟ ก็เก็บปลดระวางเรียบร้อย นะครับทุกท่าน อากาศเย็นๆสบายๆดูสองแม่ลูกนั้นไปด้วยดูผมไปด้วยเนาะ เป็นยังไงการบ้าน สอนการบ้านถึงไหนกันแล้ว เหลือกี่ข้อ
สอง
สอง
เหลือสองหน้า
โอ้ เหลือสอง เก็บสายให้มันเรียบร้อยเราจะได้ไปใช้งาน ง่ายๆ เสร็จสิ้นภารกิจของเจ้าแล้วไอ้หนู กลับไปอยู่พักผ่อน นะเพราะว่าเจ้าอยู่นานแล้ว นี่ โอเคฮะเรียบร้อย เอาไปเก็บ ให้เป็นที่เป็นทาง ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางเอกกี้ซียูขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายกัปตันบ๊ายบาย